วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับ
เกมคือความเกรียน
ซึ่งวันนี้ผมจะมาพามาดูเมืองนะครับที่เราสร้างกันนะครับ จะเป็นยังไงท่านผู้ชมไปรับชมกันเลย ตอนแรกนี่คือบ้านเพื่อนผมนะครับ เป็นไง สวยปะสวยปะ แต่อันเนี้ยหัวจากสตีฟตอนนั้นผมก๊อปปี้ไปแล้วก็ไอเตียงนอนเนี่ยผมก๊อปปี้ไปมันกลายเป็นสีส้มแล้วก็หัวสตีฟเนี่ยมันกลายเป็นหัวซอมบี้แล้วก็กระถางแล้วก็ดอกไม้ตรงนี้มันก็หายไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ที่มันหายไปเพราะอะไรเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ไง แล้วก็มันจะไม่มีประตูด้วยนะครับ
ประตูไม่มีหรอ
เออ
โอเท่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ว่า ไหนสตีฟอะโอเค มาเติมใหม่แป๊บหนึ่งนะครับโอเค นะครับ แล้วนี่คือบ้านผมนะครับ นี่ไงบ้านผมเดี๋ยวผมไปดู
ผมออกกันแล้วครับบ๊ายบาย
แอบกดอะไรของเขาเนี่ย เธอแอบกดอะไรของเขา
หมอเขาก็ออกไปนะ
นี่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ไง ซึ่งวิธีก๊อปปี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ
เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ10 วันเท่านั้นครับ
สมมตินี่คือผม spawn point ไว้แล้วนะครับนี่ไงผม spawn point ไว้เรียบร้อยแล้วนี่ไง3418อะไรพวกนี้ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย C G L
แต่ว่าต้องกำลังศึกษาอยู่ในชั้นป .4 จนถึงม
L L N E แล้วครับแล้วก็เขียนว่า
.6
อะไรเท่าไหร่แป๊บนึงขอดูพิกัดแป๊บนึงผมเขียนได้ไม่ได้เก๊
คิดแบบไทยไปอินเตอร์นั่นเองครับวิธีการสร้างสรรค์ผลงานหรือว่า
เท่าไหร่ครับอ๋อ
ให้น้องๆครับวาดผลงานของตัวเองลงบนกระดาษ
33 ครับ
A4
330
เขียนคำอธิบายมาครับว่า
9แล้วก็ 3แล้วก็ 4 นะครับ
น้องๆสร้างอะไรขึ้นมามันทำงานยังไงมันมีประโยชน์ยังไงบ้างต่อสังคมชุมชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมนั่นเองครับใช้ภูมิปัญญาของคนไทยประยุกต์ใช้เข้าไปด้วยนะครับพอเสร็จแล้วก็สามารถส่งกันเข้ามาได้เลยครับใครที่ชนะเลิศโครงการนี้จะได้ไปทัศนศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองแต่ว่าต้องเร่งมือหน่อยนะครับเพราะว่าหมดเขตวันที่15
แล้วก็ 32นะครับแล้วก็ไป 3 นะครับแล้วก็ 20 นะครับแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงกระดาษปลิว
สิงหาคมนี้แล้ว
แล้วก็ 26ครับ 26 26
ส่วนใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูกันได้ครับที่ Facebook พลังเล็กเปลี่ยนโลกนั่นเองครับ
อุ้ย ท่านผู้ชมลืมเติมตัวหนอนอีกแล้วโอ้โห
และตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักชมโฆษณากันสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ
โง่จริ
เปิดจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ค้นหาตัวตนของความเป็นไทย
งๆ 09ใช่ไหม
คิด
อีกแบบหนึ่งนะครับโอ้ยกระดาษปลิว
และแสดงออกให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม พลังเล็กเปลี่ยนโลก
เอ๊ะ
ภายใต้หัวข้อสิ่งประดิษฐ์คิดแบบไทยไปอินเตอร์สร้างสรรค์ผลงานลงบนกระดาษขนาด A4
อ๋อนี่ครับ 3 4นะครับ
ส่งประกวดชิงรางวัลเดินทางทัศนศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น
เนาะ
เปิดรับผลงาน
2 8 3 2 0 26แล้วก็ตัวนอนนะครับ
มันทำเป็นรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็
ว้าก็มาเป็นแล้ว เดี๋ยว นี่มันเขาวงกตนี่
ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
นี่มันอยู่ข้างบนนี่
อ้าวท่านผู้ชมจุดปิดอันนะครับโอ้โห อย่างน้อยบ้านก็หายไปหลายซีกเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยเหี้ยบ้านใครแล้วเนี่ย
สวัสดี
บ้านเหรอวะเนี่ย
ใช่
ไปเป็นซี่อะ
โอ้ยไปเป็นซี่เลย ไปเป็นซี่เลยโอ้ยแต่หลอดไฟยังใช้ได้ครับ ไปเป็นซีกเลย เนี่ยมันมาดูบ้านผมนะครับ
ไปเป็นซี่เลย
เนี่ยเขาแบบไปดูบ้านหนึ่ง ข้างบนก่อน เป็นไงนะครับ นี่ข้างบนแล้วก็ไปดูบ้านต่อไปนะครับ บ้านต่อไปบ้านต่อไปบ้านต่อไป บ้านต่อไปบ้านต่อไป บ้านต่อไปบ้านต่อไปด้านต่อไปโอ้ยแล้วทำไมมันI know
ไซตามะ
นี่ไงครับบ้านเพื่อนผมโอ้โหสวย สวยว่ะ โอ้ยมีธนูด้วยว่ะโอ้ย โอ้ยสวย
เฮียกูทำห้องน้ำอยู่ไอ้สัตว์ ไอ้ทีมอย่าพูดคำหยาบไป
ไอเจอทำห้องน้ำอยู่เหรอ อ๋อ จะให้ไอเดี๋ยวจะให้ไอไฟนี้มันปิดอะเนาะ จะให้ไอไฟนี้มันปิดใช่ไหม
ไม่ใช่ออกไป
ที่อยากได้ของรางวัลชิ้นนี้นะครับน้องๆยังสามารถถ่ายรูปมาร่วมสนุกกันได้อยู่กับการถ่ายรูปสัมภาษณ์เหมือนกับ Rainbow Dash ครับเดี๋ยวเข้าไปดูที่ Facebook โมเดิร์นไนน์การ์ตูนกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้ใครถ่ายรูปมาร่วมสนุก
อุ้ยชมอะไรชมอะไรชื่อเลยไอ ยาหม่องยาแม่งแล้วมาแบ่งกันใช้
งานคนไหน
โอ้โห มีฟูเบคอนด้วย
มาแบ่งกันใช้ โอ้นั่นไงว่าแล้วทำไมมันทำได้
บางคนถ่ายรูปมาติดที่เดียวด้วยขอบคุณครับอยากถ่ายรูปกับน้องๆหลายๆคนนะฮะใครที่ถ่ายติดไม่จะขอบ
ยาหม่องยาแม่งแล้วมาแบ่งกันใช้ เดี๋ยวเราจะมาลองมาดูของกดนะครับ ดำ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 
มาแบ่งกันใช้
โอ้โหอะไรเนี่ยบ้านนี่โคตรเถื่อนเลย
โอ้โหลืมมองกล้องครับไม่เป็นไรถือว่าน่ารักครับของรางวัลสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะนี่เลยครับน้องๆ10ใบดูฮะ
นั่นนะง่ายมากโอ้โห ไม่ได้หลอกหรอก
เลยนะครับ10ใบด้วยกันสำหรับวันนี้ใครอยากได้
นี่ ไงเอาละครับสำหรับ
กันได้เลยที่ Facebook
เฮ้ย
การ์ตูนนั่นเองนะครับส่วนตอนนี้ได้เวลาไปสนุก
เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแบบนึงนะครับ
นั่นเองครับที่เหลือเชื่อครับว่าน้องๆทุกคนจะมีเพื่อนซี้เพื่อนสนิทเพื่อนรู้ใจเพื่อนที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลาใช่ไหมครับวันนี้สองสาวที่พี่เคียของเราฮิบิกิแล้วก็คานาเดะครับถูกโหวตให้เป็น
หอมอ่ะ
อันดับหนึ่งครับน้องๆครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญเลยครับ
ได้กลิ่นหอมนะ
เคอา ลามาเยอะ
น้ำหมองน้ำแบ่งมาแบ่งกันใช้
ใช่
กี้เดี๋ยวเขาจะไปโหลด map จาก YouTube แล้วก็มาลงในเครื่องเขาให้ดู อยากเห็นไหมล่ะ
โอเคนะครับตอนนี้นะชื่อแบบของผมชื่อว่า 4399 นะครับ
เนื้อหมองเนื้อแม่ง
เพราะ มาครั้งนี้ผมโหลดมาจาก 4399 นะครับ อ้าวโบกมือกันนอนเร็วเอ๊ะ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 
ที่กระดาษปิวอ่ะ
ไม่เป็นไร
น้ำหมองเนื้อใหม่เนื้อมาแบ่งกันใช้
ใช้ทำไม เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เป็นยังไงกันบ้าง
มาแบ่งกันใช้
ถ้าใครชอบคลิปนี้เลยคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะบ๊ายบาย